ท่านผู้ชมครับจากข้อมูลของหน่วยกู้ภัยในเขตพื้นที่เกาะช้าง พบว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นชาวต่างชาติสำหรับสาเหตุเกิดจากอาการมึนเมาแล้วก็ไม่ชินเส้นทาง แม้ว่าที่ผ่านมาหน่วยงานจะเข้มงวดกวดขัน แต่ก็ยังไม่สามารถลดจำนวนอุบัติเหตุลงได้ กลับกันยังมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นด้วย ติดตามพร้อมกันในทุกทางออกวันนี้ครับ
จากข้อมูลและภาพถ่ายของเจ้าหน้าที่กู้ภัยสมาคมสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานตราดเขตเกาะช้างสอดรับกันอย่างปฏิเสธไม่ได้ว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนพื้นที่เกาะช้างจังหวัดตราด มีไม่น้อยกว่า สองถึงสาม เคสต่อวัน และอุบัติเหตุแต่ละครั้งไม่เพียงแค่ได้รับบาดเจ็บแต่ยังมีความสูญเสียที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วย
มีแทบทุกวันครับเป็นเป็นมจยล้มด้วยตนเอง ส่วนมากจะเป็นชาวต่างชาติที่ว่าเมาแล้วไม่ชินเส้นทางครับผมเฉลี่ยอย่างน้อยก็สองเคสถึงสามเคสครับ ต่อวันสาหัสก็มีครับไม่ไม่สาหัสก็มีแต่ว่าส่วนมากจะไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลคือถือว่าก็สาหัสครับถึงไปโรงพยาบาล ส่วนใหญ่จะเมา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 แล้วไม่ชินเส้นทางครับ เส้นทางของเกาะช้างก็รู้อยู่มันเป็นทางคดเคี้ยวนะแล้วมันไม่ชินเส้นทางเขาไม่ชินเส้นทางก็ พลาดยังไม่ทราบครับในทางแก้ปัญหาเพราะว่านักท่องเที่ยวขับรถคือเช่ารถเขาขับไปเองอ่ะ ก็บอกเขาคือว่าขับรถคือระวังอันตรายนะครับระวังคือขับขี่ด้วยความปลอดภัยครับครับผมเราบอกก็บอกไปได้แค่นี้แต่ไปคือเราเข้าไปแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาไปยังไงก็อยากให้นักท่องเที่ยวขับรถด้วยความระมัดระวังครับแล้วก็เพราะพื้นที่เกาะช้างคุณยังไม่รู้จักเส้นทางดีคือขับขี่ด้วยความระมัดระวังขับขี่อย่าอย่าเร็วอย่าขับเร็วครับผม
เราคงปฏิเสธไม่ได้เช่นกันว่าการเช่ารถจักรยานยนต์ขับขี่บนพื้นที่เกาะช้างของชาวต่างชาติ ส่งผลดีตั้งแต่ผู้ประกอบการให้เช่ารถรวมไปถึงชาวบ้านในท้องถิ่นที่ได้รับประโยชน์จากการเข้าไปจับจ่ายใช้สอยในชุมชน ทำให้เศรษฐกิจในชุมชนดีขึ้น แต่การที่ทำให้ชาวบ้านไม่ต้องรอรับความเสี่ยงจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นควรเป็นสิ่งที่ทำได้
ที่ดีขึ้นที่ผมเห็นก็คือธุรกิจปล่อยมอเตอร์ไซค์เช่า นะครับก็จะเห็นบางทีบ้านบ้านเรือนน่ะที่อยู่ริมถนนจะมีมอเตอร์ไซค์ให้เช่าสามคันสี่คันอย่างเงี้ยแล้วทีนี้ผลพวงของการที่นักท่องเที่ยวมาเช่ามอเตอร์ไซค์เนี่ย คือคนที่เขาเช่ามอเตอร์ไซค์ไปเนี่ยถ้าเขาเห็นทางไปทางไหนก็ก็จะขี่ไปทางนั้นเพราะว่ามันเขาจะไปไปดูเรื่องอุบัติเหตุนะครับตามมาทีนี้มันมีปัญหาแล้วมันมีปัญหามานานแล้วไอ้เรื่องนักท่องเที่ยวบางคนเป็นฝรั่งเนี่ย ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไม่เป็นนะพึ่งมาเป็นที่เมืองไทยนี่ เพราะฉะนั้นเรื่องการขับขี่มันก็อันตราย ก็จะเห็น เข้าโรงพยาบาลกันทุกวันบางคนก็ล้มแขนถลอกบาง บางคนก็ถึงจะเสียเสียชีวิตเลยอันนั้นก็เป็นปัญหาที่ที่ตามมาจากการที่เราให้เช่ามอเตอร์ไซค์เหมือนกันแต่ทีนี้มันหนีไม่พ้นอ่ะครับ
สทวัชระยังบอกกับเราว่าที่ผ่านมาหน่วยงานต่างๆได้บูรณาการกัน เข้มงวดกวดขันเพื่อลดจำนวนอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนเกาะช้างอยู่เสมอ ทั้งในช่วงเทศกาลต่างๆและช่วงไฮซีซั่นที่จะมีนักท่องเที่ยวจำนวนมาก แต่นั่นก็ยังไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ตรงจุด เพราะข้อมูลที่ได้รับมาส่วนใหญ่คือการไม่ชินเส้นทางและการดื่มแล้วขับขี่
ก็คืออย่างนี้ฮะพอช่วงเสาร์อาทิตย์หรือว่าช่วงที่เป็นเทศกาลอะไรเนี่ยเราจะ ร่วมมือกับทางสถานีตำรวจหรือว่าทางกู้ภัยทางอะไรผู้นำทางชุมชนแต่ละชุมชนเนี่ย ให้ มีจุดสกัด แล้วก็อธิบายให้เขาฟังเรื่องการขับขี่ปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เรื่องของวิธีการขี่เพราะว่าเขามาเนี่ยเขาขี่เลนฝาบางทีทีนี้พอมาขี่เมืองไทยเขาเขาไปขี่เลนฝาบางทีก็เกิดอุบัติเหตุได้นะครับก็ที่ป้องกันได้ก็คือ อธิบายเขาเข้าใจแล้วก็อย่าให้ประมาทอย่าให้ขี่เร็วอย่างนั้นเนี่ยครับก็ บูรณาการระหว่างหน่วยงานตอนช่วงเทศกาล ก็ลดไปเยอะลดลดได้เยอะนะครับ
การสวมหมวกนิรภัยเมื่อขับขี่รถเป็นหนึ่งในแนวทางที่ผู้ประกอบการให้เช่ารถบังคับใช้กับนักท่องเที่ยวเมื่อต้องขับขี่รถจักรยานยนต์ แต่ปัญหาเรื่องเมาแล้วขับขี่และการไม่ชินเส้นทางแม้จะเป็นเรื่องยากในการแก้ปัญหาแต่หากหน่วยงานที่รับผิดชอบวางแผนการทำงานร่วมกันและแก้ปัญหาได้อย่างถูกจุด น่าจะลดจำนวนของการเกิดอุบัติเหตุลงได้ไม่เพียงแต่ลดความสูญเสียแต่จะทำให้พื้นที่นี้น่าท่องเที่ยวมากขึ้น NBT ภาคกลาง รายงาน